แป๊บนึง ให้ถ่ายเลย
ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ได้แนวกินแล้วเด้อบัดนี้นะมาเบิ่ง สั่งยายหนุ่ยเอากุ้งมาให้ค่ะ กุ้งตัวงามงาม นี่แหละ ทีแรกเราสิเอามาให้ซื่อๆนี่ละ ก็เลยว่าบ่เอาดอกคนคันเอาซื่อๆบ่เอา คันให้ซื่อๆนี่บ่เอาก็เลยว่าจังซี่ ผู้ไปหากัน <coughs> พอให้ได้เงินเติมน้ำมันเนาะก็เลยว่าเอามาจากร้อยแน่พอให้ได้เงินไปเติมน้ำมันซั่นดอกก็เลยบอกเราจังซี่เราค่อยเอามาให้จังซั่นเราบ่มาให้กินเด้พี่น้อง บ่แม่นเราบ่มาให้กินดอกคือแต่ว่าเอาให้บ่ให้เราเอามาให้กิน เพราะว่าถ้าเราให้กินฟรีเนาะ เนาะเราไปหาเนาะพี่น้องเนาะ พาเงาะเราไปหาก็ให้เราพอได้ค่าน้ำมันพี่น้องจ้า
มันกุ้งไตออกแล้วสดบ่สดเบิ่งเอาพี่น้อง
อู้ตัว เบิ่งดูพี่น้องป้าพี่น้องเบิ่ง พูดนะพูดนะพูดนะ พี่น้องเบิ่งตัวกุ้ง ใสปิ้ง เดี๋ยวสิได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่า เตยสิทอด
ทอดกรอบ
ทอดกรอบให้ลูก กินนะพี่น้องเนาะ ใส่ใบมะกรูดน้ำเนาะ หั่นใบมะกรูดใส่น้ำเนาะ
แล้วแต่สิเฮ็ดเด็กน้อยมักบ่ล่ะลูกร้อนน่ะมักบ่
แซ่บเด้อ มากินน้ำกันในเบิดพี่น้องจ้า
เอ้
ให้พี่น้องเบิ่ง มันตัวกุ้งโอ้พี่น้องมึง พี่น้องจ๋าเบิ่งตัวกุ้ง
ยี่สิบบาทนี่น่ะพี่น้องเทออกนั่นน่ะ
ป้า พี่น้องมึง
ยี่สิบคะแนนพี่น้อง <laughs> เทออกได้ก้อยเลยจ้า
บุ้ยจงไว้ก้อยน้ำก่อน
เทออกได้ก้อยเดี๋ยวมันบ่ได้หน่อยเลยล่ะเทออกเบิ่งนี่ว่าอยากให้เทออกเบิ่งเป็นคนน้อย
จงจงไว้จากสองถุงไว้แต่ก้อย
เออท้ายคลิปไป
ไว้แต่ก้อยพี่น้อง
เอางมกัน
นมมีอย่างใหญ่
มันคนถือดีอ่ะ
มีบ่ อืม เคยเบิ่งแล้วสิได้ให้เด็กน้อยไปซื้อ จ้าเบิ่งดูล่ะพี่น้อง ป๊าดสะออนกุ้ง หนึ่งถุงเลยนะพี่น้องถุงเดียวด้วยนะ ยี่สิบบาทยายอุ้ยพระดานเพิ่งดู
ยี่สิบคะแนน
ได้จนมามึงป๊าด อืม อืมพี่น้องจ๋าเบิ่ง ตัวงามแท้
ยังว่าอยากให้เห็นอยู่
นี่สามถุงนี่สิ ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งเครื่องกะละมัง ขายถุงขายเทขายหลายพี่น้องมึงดู ขายเอาสังคมแน่นอนแท้ว่ายันหน่อยมึง ต่างแบ่งปันกันกินพี่น้องจ๋า อันเราอันผู้เป็นไปหาได้เนาะ แล้วมันจะบ่มันจะบ่เต้นออกจ้ะ
บ่บ่เต้น เอาอันนี้บ่เทใส่น้ำกัดเตี๋ยเทใส่เบิดรถน้ำนั่งค่อยแบ่งไว้เอาเทเบิ่ง บ่ร้อยคะแนนมันได้หลายบันไดนั่น อืม
โอ้บ่ได้หลายดอกพี่น้อง
<laughs> เนาะพี่น้องพุ่นน่ะมันอยากให้เบิ่งเนาะพี่น้องพุ่นล่ะ
โอ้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 ตัวกุ้ง ป๊าดกุ้งไหมพี่น้องมึง
อยากให้เบิ่งตัวงามๆบ่อยากให้เบิ่งตอนตาย
ป้าพี่น้องจ๋าเบิ่ง
อืม
อู้เทให้เบิดแหน่เสียดาย
อืมบ่เบิดจ้ะ
อืม เราเทให้กับบ่เบิดได้เราสิจงไว้บ้านติสองตัวเนี่ย ปาดมาเด้อมาเด้อ
<laughs> กินบ่เบิดแล้วน้องเตยอะ
แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้สิก้อยเนาะเครื่องนึงน้อยนึงดอกก้อยกินเจ้าของ แล้วก็เสียน
ทอดให้ลูก
ทอดให้ลูกค่ะให้ลูกลูกกินทอดบ่ให้เขากินอันนี้ ให้กินกับสิตำบักหุ่งแม่พี่น้อง แต่ว่าปกติเตยกะว่านใส่ตำบักหุ่งล้นแล้ว
อืม
แต่ว่าบ่ดีกว่าเพราะว่า ให้ทอดกรอบๆมันเด็กน้อยกิน มันคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อาหารบ้านนอกเขาเนาะ
อาหารบ้านๆอาหารอีสานเขา
อาหารอีสานเนาะ อืมจะอ่อนพี่น้องจ้าเบิ่ง บักหอยน้อยตัวนะหอยน้อยมาได้ใส่ เดี๋ยว จ้ะเฮ็ดแล้วพี่น้อง เอา
สดๆอยู่น่ะ
สดๆจ้ะสดๆ อืมสดๆจากยายนุ้ยเลยจ้ะ
สดๆไม่จกตาค่ะ
โอ้โห ไปไปพี่น้องไปเอาไปล้างมาเดี๋ยวเขา เอาแค่นั้นก่อนพี่น้องจ้ะ
ตักน้ำมาใส่เลย
จ้า หลังจากที่ล้างกุ้งเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ ผสมแป้งเรียบร้อยค่ะ เตรียมทอดให้เด็กๆพี่น้องจ้า มื้อนี้เด็กๆกินข้าวกับทอดกุ้งนี่ล่ะง่ายๆ กับทอดหมูบ่ แม่นบ่เธอ
แม่
ทอดกุ้งกับทอดหมูจ้ะ ส่วนอันนี้ แต่เอาไว้ถ้าเฮ็ดก้อยกุ้งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเตยเตยกินดิบพี่น้องจ้า
ต้นหอมเด้ นี่จะหอมรวม เอาไปเราเอา
จ้ะเห็นแล้วค่ะ อันนี้ไว้เทศก้อยกุ้งพี่น้องจ้า กินเจ้าของจ้ะอันนี้สำหรับเด็กๆ
ลืมใส่ถุงมา
จะเฮ็ดอัน เดี๋ยวจะทอดกุ้งให้เด็กๆค่ะ เนี่ยอันนี้ไปล้างให้แม่ก่อนล้างให้สะอาดนะ
นู่นมันกุ้งตัว
เอาก็เป็นตัวด้วยนะลูก <laughs>
กุ้งตัวน้อยเป็นตัวแหละหลายตัวพร้อมแล้ว
กุ้งฝอยลูกหลายก็กุ้ง <laughs>
นู่นมัน
น้องเตยว่ามันกุ้งใหญ่ <laughs> เอากุ้งฝอยนี่ล่ะเดี๋ยวสิทอดแซ่บๆให้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะกินกับน้ำจิ้มไก่เอาเนาะลูกเนาะ เนาะ
แบ่งแบ่งไอ้บอลกินน้ำในโซนนะ
ไอบอลกินไม่ได้ลูกไอบอลแพ้กุ้งลูกแอดบอลแพ้กุ้งพี่น้องจ๋ากินไม่ได้ค่ะเลยซื้อหมูมาทอดเอา เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมากินข้าวพร้อมกันพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮ็ด ทอดกุ้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิก้อยกุ้งอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง
เดี๋ยวมาพอกันนะจ๊ะ มากินข้าวเช้านำกัน จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อเนี่ย กับเด็กน้อยกินกับอัน ทอดกุ้งจ้า ทอดกุ้งแล้วก็ อ่า ทอดหมูของน้องบอลนะจ้าเพิ่นกินกุ้งบ่ได้ แล้วก็ ก้อยกุ้งจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งแซ่บๆกับข้าวเหนียว
ชิมได้ป่ะ
ชิมเลยเด้อแต่ว่าตัดเลยเด้อ พี่น้อง
พอแล้ว
ยายนุ่ย เจ้าบ่หวัดดีช่องข่อยเนี่ยจะกินของข่อยแล้ว
อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกกันทุกคน
ช่อง เราซิมของเตแล้วเราบ่สวัสดีจ้าเลยเด้อพี่น้อง
ซิม ซิมพี่น้องซิมตัวเดียวนึงดอก
อืม
พ่อใหญ่ทางว่าเรามาตัด ต้นไม้หักให้พ่อใหญ่คำมวลน้อยจ้าเนาะ
เวลาไปปูพื้นนั่นให้เรียบร้อยไปลูกไปแล้วก็ยกกะเพราไปกินหรือกินนี่ กินนี่อ่าโอเคกินนี่นะโอเคกินนี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง
กินนี่ละ ก็กินนี่ละแล้วก็
จ้าพี่น้องจ้าอุ้ยบักแตงหมู กินแต่เช้าเลยเลยบักแตงหมู มาพี่น้องจ๋ากินข้าวน้ำกันเด้อมื้อเนี่ยมีซ้ำนี่ละ อันอันทอดกุ้งกับก้อยกุ้งนี่ละจ้ามามากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ